สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ CU Whappening รายการที่จะมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆ รอบรั้ว Chulalongkorn University ของเราค่ะ สำหรับในปีนี้เป็นครั้งแรกที่นิสิตจุฬาจะได้ปิดเทอมแบบ เอ อี ซี ช่วง In Trend วันนี้ เราจะสอบถามชาวจุฬากันว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกับการปิดเทอมแบบใหม่ และมี plan จะทำอะไรในช่วงปิดเทอมนี้กันค่ะ
ตอนปิดเทอมก็อยากจะนั่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ปกติก็มีงานของแม่ให้ช่วยทำอยู่แล้ว ก็เลยจะช่วยงานแม่
นัดเพื่อนนะคะ สมัยมัธยมอย่างเงี้ยแบบจะไปเที่ยวกัน
ปิดเทอมทั้งทีครับก็เที่ยวเต็มที่ครับ แล้วก็อาจจะมีงานหางานแบบสอนพิเศษอะไรบ้างครับ หารายได้เพิ่ม
จากไปโดดร่มที่มาลดีฟค่ะ
นอนค่ะ ดูดูทีวี <laughs> ดูดูซีรีส์ แล้วก็ไปเที่ยวค่ะ
คิดว่าอยากเรียนภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเพิ่มค่ะ
นอนพักครับ
จะไปหัวหินค่ะ
ก็อยากจะไปเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกสนุกมันๆ
ถ้าสมมติเราได้อยู่แบบนั้นก็โอเคอะค่ะตาม เอ อี ซี เพราะว่าวิธีการเปลี่ยนเกรดแลกเกรดอะไรเงี้ยก็จะง่ายขึ้น แล้วก็เวลาเราไปเที่ยวไหนก็จะตรงกับตามฤดูของต่างประเทศ
ชีวิตน่าจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนะ
จะได้ปิดเทอมพร้อมกันกับทั่วทั่วโลก แต่ว่าถ้ามาเปิดเทอมตอนหน้าร้อนก็ร้อน
ปิดเทอมเล็กนี่ผมว่าปิดเทอมช่วงปีใหม่เป็นอะไรที่ดีครับ เราจะได้เที่ยวเพื่อนบางคนจะได้กลับบ้านอย่างเงี้ยครับตอนช่วงปีใหม่แต่ตอนปิดเทอมตอนปิดเทอมใหญ่นี่สิครับคือมันปิดตอนหน้าฝนนะครับไปไหนก็ไม่ได้ แล้วตอนสงกรานต์เราก็ต้องมาเรียนนะครับมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่ผมว่าผมว่าบางทีแบบเดิมก็ดีกว่าครับ
ไม่ไม่ค่อยชอบปิดเทอมเท่าไหร่ครับก็ไม่ได้เจอเพื่อน
รู้สึกว่าสั้นจัง แบบสองอาทิตย์
ใช่
ทำอะไรได้บ้าง ไม่ไม่ได้เที่ยว
ก็ดีขึ้นเพราะว่าได้ปิดได้ปิดเทอมนานขึ้น
ไม่ค่อยดีเพราะว่ามันติดหน้าฝนฝนตกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะคะ เพราะแบบเหมือนมันไม่ตรงกับมปลายอย่างเงี้ย มันก็จะโล่งอ่ะถนนอะไรอย่างเงี้ย
ปิดเทอมแบบนี้ดีครับเพราะว่ามันปิดเทอมหน้าหนาวชอบครับก็คือได้ไปเที่ยวตอนหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปิดเทอมได้แบบคือได้เรียนในสิ่งที่เราชอบมากกว่า แต่คือเปิดเทอมก็คือต้องเรียนแบบทุกวิชาเลย
เปิดเทอมอย่างเงี้ยก็เหมือนก็มีงานสอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็บางทีก็ได้นอนแบบน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ปิดเทอมก็ก็จะนอนแบบยาวเลย
น่าจะได้พักบ้างไม่ต้องไม่ต้องอ่านหนังสือหนักขนาดนั้น
เปิดเทอมเนี่ยจะว่ามันทุกข์มันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนในสิ่งที่ชอบเนี่ยก็ถือว่าเรา เราจะได้ทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งครับ แต่ว่าช่วงเรียนก็จะมีความกดดันเรื่องการส่งงานเรื่องการสอบนี้มาครับ
เปิดเทอมเจอเพื่อนไม่เหงา ปิดเทอมบางทีก็ไปไหนก็ต้องไปคนเดียวเพราะว่าเพื่อนไม่ตรงกันค่ะ
ก็อย่างตอนปิดเทอมก็กิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะนอนอยู่บ้านไม่ก็อ่านหนังสือมากกว่าส่วนตอนเปิดเทอมก็จะยุ่งในเรื่องของการบ้านเพราะว่าเรียนศิลปะค่ะงานก็ค่อนข้างจะเยอะมากกว่าสอบอยู่แล้วค่ะ
จากการสอบถาม เราจะเห็นว่าชาวจุฬานั้นมี plan กิจกรรมที่จะทำตอนปิดเทอมที่หลากหลายและน่าสนใจอยู่ไม่น้อย แล้วคุณล่ะคะ ปิดเทอมนี้มี plan จะทำอะไรกันบ้าง หวังว่าคงมีช่วงปิดเทอมที่สนุกกันทุกคนนะคะ สำหรับในช่วง On the Table รายการ CU Whappening จะขอพาเพื่อนๆไปดื่มกาแฟรสชาติกลมกล่อมกันที่ร้าน Entrance ค่ะ ร้าน Entrance ตั้งอยู่หัวมุมจุฬาซอย สี่สิบแปด สำหรับจุดเด่นของร้านกาแฟร้านนี้ก็คือ ทางร้านจะใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้า ซึ่งเป็นเมล็ดกาแฟที่มีปริมาณคาเฟอีนน้อยมาก ทำให้แม้แต่คนที่แพ้กาแฟก็สามารถดื่มได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีขนมและของหวานพร้อมเสิร์ฟอีกด้วยค่ะ ส่วนเมนูที่เป็น signature ของร้านนั้นคือทุกอย่างที่เป็นกาแฟค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่ ลาเต้ หรือคาปูชิโน่ แต่ในวันนี้รายการของเราจะนำเสนอเครื่องดื่มยอดนิยมของร้านนั่นก็คือ Extreme Banana ค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ผสมผสานระหว่างกาแฟและกล้วยหอมได้อย่างลงตัว ขอบอกว่าคอกล้วยหอมไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ ส่วนคนที่ไม่ชอบกาแฟ ทางร้านก็มีสมูทตี้อีกหลายเมนูให้ลองกันนะคะ และเมนูสุดท้ายที่รายการนำมาฝากกันก็คือ Summer Peach ค่ะ เป็นเครื่องดื่มอิตาเลียนโซดาที่ให้กลิ่นเปรี้ยวอมหวาน และกลิ่นหอมของพีชและมะนาวค่ะ ด้วยรสชาติกาแฟที่หอมและกลมกล่อม อีกทั้งบรรยากาศของร้านที่จัดขึ้นเป็นสไตล์ลอฟท์ ทำให้เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการมานั่งพักจิบกาแฟยามบ่าย และมานั่งทำการบ้านกับเพื่อนๆก็ได้ค่ะ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะมาลองกาแฟอร่อยๆของร้าน Entrance กันนะคะ ในช่วงนี้หลายๆ คนคงรู้จักกับดัฟฟี่ มนุษย์ฝรั่งจากคลิปวิดีโอฝรั่ง Struggle ที่เผยแพร่และโด่งดังในโซเชียลเน็ตเวิร์ก วันนี้รายการ C U Whappening จึงขอพาเพื่อนๆ มารู้จักกับดัฟฟี่ในช่วง About Duffy กันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเอ่อชื่อวัธิดาแชนนนดัฟฟีชื่อเล่นดัฟฟี่เอ่อเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นลูกครึ่งไทยกับอเมริกันด้วยค่ะ อ่าจบเรียนที่อเมริกาโรงเรียนชื่อ George Washington High School ที่ Denver, Colorado แล้วก็แล้วก็เวลาเรียนเสร็จแล้วก็ High School um, admitted to มหาลัยดีๆที่อเมริกาแต่ว่าแบบไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิต เพราะว่าตอนแรกอยากเป็นหมอแบบหกปีใช่ปะแล้วก็ตอนฟี่อยู่อยู่ใน pre-med program แล้วก็เป็น student body president and เวลาเวลาเรียนหมอเป็นยากมากแบบเวลาเห็นเลือดจะอ้วกแล้วก็แบบแล้วก็ทำไม่ไหวจริง ๆ แล้วก็จริง ๆ ไม่ชอบ แล้วก็ like เวลาเรียนเสร็จแล้วก็ high school ไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิต เพราะว่าเคยอยากเป็นหมอแล้วก็ตอนนี้ like ไม่อยากเป็นหมอแล้ว แล้วก็แล้วก็คิดว่าจะทำ gap year ที่เมืองไทย เพราะว่ามีครอบครัวที่เมืองไทย แล้วก็คิดว่าโอ้ต้องไปประเทศไทยมาเรียนภาษาไทยอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณยาย แล้วก็เอ่อ apply to จุฬาแล้วก็คณะนิเทศแล้วก็ Duffy is here <laughs> อ่าเพราะว่าอ่าพี่ๆที่คณะนิเทศปีสามอ่าจะเอาดัฟฟี่เป็นมาสคอตของ project ชื่อ The Guncheon Project for Toyota แล้วก็เราก็จะทำวิดีโอคลิปแล้วก็แบบ like Duffy like เป็นแบบสัมภาษณ์ like Duffy คิดอะไรกับรถที่เมืองไทยแล้วก็พูดจริงๆ แล้วก็แล้วก็วิดีโอคลิปแบบดังมากเป็นแบบ viral video clip แล้วก็มีล้านกว่าล้านกว่า views แล้ว and um, แบบดังมากที่ social networks and เราออกสรยุทธ์มา แล้วก็เมื่อวานอยู่ใน Bangkok Post แล้วก็แบบ many many um, uh, news and media sites แล้วก็ใช่ ประทับใจที่สุดที่ที่จุฬาเอ่อคิดว่านิสิตนิสิตจุฬาทุกคนมีนิสัยดีมากจริง ๆ แล้วก็แบบอากาศดีช่วยฝรั่งได้ แล้วก็ดัฟฟี่ไม่รู้จะไปไหนโอ้คณะนี้อยู่ไหนแล้วก็ นิสิต like ช่วยได้ โอ้นิสัยดีจังเลย แล้วก็คิดว่าวิธีกรรมวิธีกรรม วิธีกรรม กิจกรรม กิจกรรมก็ดีด้วย จริงๆอ่ะชอบกิจกรรมกิจกรรมที่ ที่จุฬาจะสนุกมาก แล้วก็แบบแปลกๆด้วย ไม่เคยเห็นอิจิกิจกรรมกิจกรรมแบบนี้ ลีดกับคณะคนอะ <laughs> แบบ like เออใช่ like เพราะว่าที่อเมริกา cheerleading เป็นแบบ เหมือน gymnastics นิดหน่อยแล้วก็แล้วก็แบบ like hey yeah yeah พร้อมพร้อมแต่ว่าที่จุฬาเป็นแบบจริงจังนิดหน่อย แล้วก็คณะคนด้วย ที่อเมริกาแบบไม่เป็นแบบไม่ไม่ไม่เคยจริงจังขนาดนี้ ซี บี ในจุฬาแบบ ซี บี ในจุฬาอยากเป็นนิสิต <laughs> ใช่ปะ?